จะเห็นว่าเนื้อหมูร่นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือหมูสุกแล้ว ใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูต้มจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูมาฝาก เราต้มกระดูกหมูจนเปื่อยแล้วก็นุ่มดีเลย จากนั้นค่อยใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ผักกาดดองที่เราเลือกใช้จะเป็นแบบดองหวานนะคะ ทำให้น้ำซุปจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆด้วย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของแกงจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูค่ะ ก็จะมีซุปหมูก้อน ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส พริกไทยป่น เกลือ ผักกาดดองเราเลือกใช้แบบดองหวานค่ะ ก็คือจะมีรสชาติเค็มๆหวานๆ กระดูกซี่โครงหมู ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสม ใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ พริกไทยป่น ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นวดจนเข้ากันดีเลยนะคะ ให้น้ำซอสซึมเข้าเนื้อหมูค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครมีเวลาก็จะพัก 1-2 ชั่วโมงก็ได้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่ซุปหมูก้อนลงไป เอาซี่โครงหมูที่เราหมักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ลดไฟลงให้ต้มไฟอ่อนๆนะคะ น้ำซุปจะได้ใส ต้มจนหมูสุกดีเลยค่ะ ต้มจนกระดูกหมูสุกนุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเนื้อหมูร่นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือหมูสุกแล้ว ใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ผักกาดดองเนี่ยให้ลองชิมก่อนนะคะ ถ้าเค็มเกินไปก็ให้เอาไปล้างน้ำ มันจะได้ไม่เค็มเกินไปค่ะ ทีนี้ต้มต่อให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ พอเดือดแล้วให้ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าจืดไปก็เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆชิมไป ที่ให้เติมเกลือทีหลังเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผักกาดดองเค็มเราจะได้ไม่ต้องเติมเกลือก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็คนพอเข้ากัน ผักกาดดองไม่ต้องต้มนานเกินไปนะคะ แค่พอเดือดก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าต้มนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผักจะไม่กรอบค่ะ พอได้รสตามชอบแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมูก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ น้ำซุปอร่อยมากเลยค่ะ มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆของตัวผักกาดดอง แล้วก็หอมกระดูกหมูมากๆเลยค่ะ กินแล้วแซ่บเลยค่ะ ลองนี่บ้างผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองอร่อยค่ะ รสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนกับผักกาดดองแบบกระป๋องเลยค่ะ นี่เนื้อหมู อันนี้ต้มจนแบบว่าหมูนุ่มดีเลยค่ะ <laughs> กระดูกกระเด็นเลยค่ะ เมนูต้มจืดแบบนี้นะคะ ทำตอนเย็นแล้วก็เก็บไว้อุ่นกินตอนเช้าได้เลยค่ะ คือยิ่งต้มนานนะคะ แล้วอุ่นตอนเช้าเนี่ยน้ำซุปจะยิ่งมีความเข้มข้นแล้วก็หอมอร่อยด้วย ใครที่อยากกินอาหารเช้าแต่ว่ากลัวทำไม่ทัน ก็ลองทำสูตรนี้ดูได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ